สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการปลดล็อก GrabTaxi ของ Samsung เอ สิบสอง นะครับ ตัวนี้ส่งมาจากคุณเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปปลดล็อกกันเลยนะครับ สำหรับรูปแบบการปลดล็อกนะครับของ Samsung เอ สิบสอง นี้นะครับ เราจะต้องทำการถอดฝาหลังนะครับ เพื่อที่จะทำการ อ่า Test Point นะครับ ตำแหน่งของเครื่องนะครับ สำหรับการปลดล็อกนะครับ ก็จะสามารถรอรับได้เลยนะครับ Test Point ก็จะเป็นอย่างที่เราทำให้ดูนะครับ ลูกค้าไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ หลังจากที่เราทำ Test Point แล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ อัปเกรดโปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องนะครับ สามารถรองรับโปรแกรมที่เราต้องการนะครับ โอเค สำหรับการปลดล็อกนี้นะครับ ก็สามารถรอรับได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของร้านเรานะครับ ก็จะทิ้งไว้ให้อยู่ท้ายคลิปวิดีโอของ YouTube นี้นะครับ สำหรับการปลดล็อกนะครับ หลังจากปลดล็อกเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับโอเค หลังจากที่เราปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมศูนย์ของเครื่องตัวเขาเองเลยนะครับ ไม่ได้มีการตัดแต่งปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรของโปรแกรมเลยนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมของทางศูนย์ผู้ให้บริการโดยตรงเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาทำการประกอบเครื่องกันนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะส่งกลับให้คุณลูกค้าทันทีนะครับสำหรับต่างจังหวัดนะครับที่ต้องการจะส่งมานะครับ หรือในกรุงเทพนะครับที่ต้องการ ส่งมาหรือจะมาทำที่ร้านก็ รอรับได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนะครับ เราจะมี ช่องทางการติดต่อของร้านเรานะครับ สามารถ ติดต่อกับทางร้านเข้ามานะครับ เพื่อขอรับการปลดล็อกได้เลย ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ เป็นมิตรภาพนะครับ ก็สามารถ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการประกอบตัวเครื่อง นะครับ สำหรับรุ่น เอ หนึ่งสอง นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับการปลดล็อกก็จะทำใน ตามรูปแบบที่วิดีโอที่เราเห็นนี่เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ ส่งมาจากคุณเขียวนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนเรานะครับ ตรงนี้เดี๋ยว เราก็จะทำการส่งกลับให้คุณลูกค้านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็สามารถติดต่อ inbox สอบถามมาได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ นำเสนอช่องทางการติดต่อของทางร้านให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบใส่ซิมกันนะครับ ว่าตัวเครื่องใส่ซิม แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ เรียกได้ว่าปลดล็อกในรูปแบบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ถ้าสำหรับท่านใดที่มาที่ร้านก็จะรอรับได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ตัวเครื่องมีสัญญาณแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะพักหน้าจอหนึ่งทีนะครับ เพื่อที่จะไปดูคำสั่ง เห็นไหมครับ ขึ้น to move s แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่เขียวมากนะครับ ที่ส่งเครื่องมาทำช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราจะ ส่งให้นะครับ
การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็เป็น ไลน์ ไอ ดี เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ อาไลน์ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A สามหนึ่ง นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ เฟซบุ๊กนะครับ เป็น เป็น เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิทธิ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด ทัก ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ